อุ้ยเสียอาการเหรอคะ
แขกรับเชิญของเรามันแบบมันเหนือเมฆมากเลยนั่นก็คือพี่ซานีอ่ะ
ช่วยพี่นี้ด้วยนะพี่นี้ทำอาหารไม่เป็นนะ
เขินเลยอ่ะบ้า คือจะบอกว่า
ว่าอะไรว่าชอบพี่เหรอ
เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ
แอบไปด้วยไปไหนอะไปไหนอะแต่เรื่องความตายเป็นเรื่องที่พี่มักจะจำแล้วไม่ค่อยลืมเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วพี่นั่งอยู่หน้าบ้านเกือบเกือบชั่วโมงอะร้องไห้ร้องร้องร้องคือพอบอกแม่ปุ๊บก็ร้องไห้ด้วยกันจะบอกทุกคนว่ายังมีกันอยู่อะบอกซะ รักไหมไม่รู้เลยว่า ขับรถออกไปตายป่ะไม่รู้เลยว่าอยู่ดีเส้นเลือดในสมองแตกป่ะไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยอยู่ด้วยความไม่รู้เลยทุกวันนี้อยู่ด้วยความไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วรีบทำ
และวันนี้สวัสดีนะคะ เปิดได้เลยเหรอคะ
เปิดอุ้ยเสียอาการเหรอคะ
แขกรับเชิญของเรามันแบบมันเหนือเมฆมากเลยนั่นก็คือพี่ซานีอ่ะ
ช่วยพี่นี้ด้วยนะพี่นี้ทำอาหารไม่เป็นนะ
เขินเลยอ่ะบ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือจะบอกว่า
ว่าอะไรว่าชอบพี่เหรอ
เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ
แอบไปด้วยไปไหนอะไปไหนอะ ไอ้อะไรน่ารักน่ารัก
ทำงานไม่ได้เลยเว้ยทำงานไม่ได้เลยเว้ย
พี่นี่รู้มาก่อนไหมว่าพี่บุ๋มปลื้ม
เพิ่งรู้ตอนที่มีแฟนคลับอะดูรายการแก้มบุ๋มแล้วก็เหมือนเขาแท็กแบบแชร์ไปอะไรอย่างงี้เออคือคนติดตามรายการเยอะนะแล้วเป็นตอนพี่โอ๊ตมาใช่ไหม
ใช่หรอ ใช่พี่ซานิ
อีนี้
ชอบอ่ะ ชอบเขา
เหรอ เอาเอางี้นะถ้าสมสมมุติว่าให้พี่แนะนำนะไปไปชอบคน
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อ่ะ
อื่น
มันน่ารักอ่ะชอบตั้งแต่ร้องเพลงละ
อืมสกปรก
เออแล้วก็มีคนแบบแท็กมาบอกว่าพี่นี้พี่นี้รู้ไหมว่าพี่แก้มบุ๋มชอบเวลาเจอกันน่ะก็คือทักแบบทักทายแต่เขาไม่เคยบอกบอกเขาไม่เคยบอก
ทำแบบ สวัสดีค่ะ เวอร์จริง
เออชอบเหรอ
มาแล้วตอนนี้
<laughs> ไอ้ติดตามคู่เขาอยู่เออเขาน่ารัก
หนูว่าชอบแบบตั้งแต่ตอนในนี่ไงตอนร้องเพลงใช่
เอ เอส อ่า
อาถามดีกว่าค่ะพี่ซานิช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะ
โอเค ช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้ถ่ายรายการรวดๆหรือแบบยาวมาก
นะ
YouTube พี่นีก็ก็ทำกับพี่โอ๊ตก่อนคนแรกใช่ไหมทำกับพี่โอ๊ตแล้วก็มามีรายการเป็นเป็นแบบเขาจ้างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณสามรายการก็คือรวมทั้งหมดอ่ะสี่รายการที่เป็นของ
อ่า
YouTube แล้วก็มีทีวีก็คือมีรายการ Sound Check
อ่า
กับคุณตั้มแล้วก็มีรายการเอ่ออ่านข่าวทัวร์มาลงทางโมโน
ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ววันวันเจ็ดวันครบแล้วมั้ง
ใช่จริงๆแล้ว แล้วจริงๆไม่ได้เกิดมาจากรายการด้วยนะ
ใช่ไหม
ไม่ได้เกิดมาจากพิธีกรด้วยคือเกิดมาคือร้องเพลงคือประกวดร้องเพลง
แล้วร้องร้องไหมช่วงนี้จะมีแบบเพลงใหม่หรือแบบจะร้องเพลงอะไรเพิ่มไหม
ไม่ทำเพลงใหม่เลยบุ๋มเพราะว่าพี่นิดเดาทางไม่ถูกแล้วยุคนี้ตั้งแต่เราฟังนกโปะหม่ำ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 กู๊ดบอยหลังจากนั้นหลังจากนั้นมิติการทำเพลงเรามันก็กูไปทางไหนดีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องนกโปะหม่ำหม่ำนะ
เราไม่ลองร้องเพลงแบบสไตล์นกโปะหม่ำๆบ้างอะ
อ่ะแก้มบุ๋มหม่ำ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 แก้มบุ๋มอย่างเงี้ยเหรอ
หนูก็มีไงแบบ Happy Birthday พี่พีท Happy Happy Birthday พี่พีทอย่างเงี้ยหนูก็มีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเออเอ้ยอย่างนั้นน่ะน่ารักคือคือพี่เลยรู้สึกว่าเราไม่สนใจเลยแล้วเราเอาความสนุกอย่างเดียวเลยแล้วเทรนด์เดี๋ยวนี้ห้านาทีผ่านห้าวันจบเราเลยรู้สึกเออมันทำยากก็เลยแบบเออโอเคงั้นก็ร้องเพลงเท่าที่มีละกันเท่าที่ทำได้ละกันเออ
ก็จริง อ่า เมนูอะไรคะเนี่ย
อ่ะที่วางอยู่นี่คืออะไรคะอะไรอะคะที่วางอยู่คืออะไร
ชาบูเหรอ
ไปไหนแล้ว แล้วพิธีกรออกเฟรมเก่งมากแล้วกูต้องอยู่ตรงไหนวะเนี่ยตอนที่ดูของโอ๊ตอะโอ๊ตมาแบบไอโอ๊ตแบบอย่าไปชอบเลยคนเหี้ยอย่า
แล้วแบบเขินอ่ะ
งั้นพี่โอ๊ตฉีดยาหน่อยพี่ซานิข้อดีมีอะไรบ้าง
ไม่มี
ก็รักเขาอยู่ดี
โอ้ยเฮียคนเราหน้ามืดตามัวเว้ยโอ้ยเฮียคนเราหน้ามืดตามัวเว้ย
ไม่ชอบเลยคือฝั่งพิธีกรเราว่าน่ารักแต่ฝั่งเพื่อนเราก็เหี้ยพอสมควรที่แบบไม่เชียร์ไม่ support เพื่อนยังด่าซ้ำอีกเนี่ยเออมันคือยังไงวะเออวันนี้คือเมนูคือง่ายสุดเลยนะ
ง่ายสุดเหมือน
ก็
เออ
พี่โอ๊ตเลยก็คือเป็นเพื่อนกัน
พอกันพี่ พี่โอเป็นหมูกระทะ พี่นิกเป็นชาบู
อ๋ออีพีโอ๊ตอีอีโอ๊ตก็ทำทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันเออ
คือไม่ทำอาหารเลย
ไม่ทำอาหารเลยพี่นี่ไม่ทำอาหารเลยทำไม่เป็น
กินทุกวันจนเบื่อมากเลยอะตอนนี้
ชาบูเหรอ
ชาบูกับหมูกระทะอะเอะอะตั้งโต๊ะ
หรอ
แต่วันนี้กินกับ
กับพี่เขาไม่น่าจะเบื่อหรอกใช่ไหม ถามจริงกับกับพี่พีทเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นโอ้ยอย่ามาโดนตัวอย่า
ไม่ อ๋ออ๋อแต่กับ
อาหารได้ไหมหั่นเต้าหู้ได้ไหมอ่าหั่นเต้าหู้อ่าหั่นเต้าหู้ล่าสุดไปเที่ยวยุโรปมาใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวกับใครคะแม่ป่ะคะ
ไปเที่ยวกับแม่ใช่
อ๋อแล้วเป็นไงสนุกไหมคะ
โอเค สนุกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่เนี้ยเป็นคนชอบเที่ยวเองคือไม่เราไม่ได้ไปกับแบบกับทัวร์อะไรอย่างงี้ไง
อ่า
ก็คือเที่ยวเองอยากรู้ว่าแบบเอ้ยตรงไหนมีที่เที่ยวบ้างก็ศึกษาไว้ตั้งแต่ตอนที่ก่อนช่วงโควิดมาเสร็จแล้วบุ๋มเชื่อป่ะพี่นี้จองทุกอย่างหมดแล้วคือต้องไปเคลียร์กับเขาใหม่เลยทุกอย่างเลยพิมพ์ไปบอกว่าแบบเอ้ย you เออมันติดช่วงโควิดนะ you คืนตังค์ไหมบางที่คืนเต็มแต่บางที่ไม่ให้เลยบางที่ไม่คืนเลยก็คือบอกว่า
แล้วไปกับแม่สองคนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไปกับแม่สองคนค่ะ
ไปประเทศอะไรบ้างคะ
สวิตอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ
เหมือนพาแม่ไปเที่ยวจริงๆเลยนะ
ใช่
แต่ละที่แบบว่าถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วไม่พี่อ่ะแค่มีความคิดว่าเราอ่ะอยากเที่ยวตอนที่เขายังมีแรงอย่ามาชวนคนแก่เที่ยวนะไอตอนที่แบบว่าเอ้ยต้องนั่งรถเข็นแล้ว
เออ
แบกรถเข็นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยในตอนที่เขาเดินไหวอะไรไหวก็เลยเอออยากให้ไป ได้เห็นอะไรเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็พาเขาไปเที่ยวแบบสุดๆไปเลย
และตอนที่ไปนี่มันมีแบบอะไรวีรกรรมอะไรบ้างไหมแบบเออแม่แบบหลงทางแยกกันหรืออะไรงี้มีบ้างไหมหรือ
มีแค่แบบฝรั่งอื่นๆนะสิที่แบบทำเหมือนจะมาขโมยมือถือดิพอไปถึงสวิตเราก็คิดว่ามันเป็นประเทศที่แบบค่าครองชีพคือแพงที่สุดบุ๋มนึกออกใช่ป่ะ
อืม
พี่นี้ก็คิดว่าเออเป็นประเทศที่ไม่ต้องระวังที่สุดแล้วจริงๆต้องไประวังฝรั่งเศสไประวังอิตาลีอะไรเงี้ยก็เลยถือมือถือกันแบบตามปกติไม่ได้ดูอะไรเลยเว้ยฝรั่งเดินมาเมาเมาแป๊ดด้วยแหละมาถึงแล้วก็หยิบมือถือพี่ยืนถ่ายอยู่เงี้ยแล้วก็แม่อยู่ด้านหลังพี่ถ่ายอยู่ตรงสะพานแล้วก็แม่ถือมือถือเงี้ยแล้วนางก็เดินมาข้างหลังนางสูงนางก็หยิบปุ๊บเลยเว้ยพี่ก็รู้แล้วแหละว่าแม่ตกใจมากพี่ก็ตกใจมากเหมือนกันเราเป็นคนมือไวอยู่แล้วไงต่อยหลังมันไง
อืม อ๋อ ฮะ
ต่อยเลยกูจะเอามือถือคืนอย่างเดียวอะ
แล้วเขาตัวสูงขนาดไหน
สูงมากสูงมากก็เลยก็ถึงบอกไงว่าต่อยไม่โดนหัวต่อยได้แต่หลังไงด้วยความตกใจเราต่อยปึ้งแล้วเราก็
ใช่หรอ อืม
คว้ามือถือคืนแล้วมันก็ทำหน้าแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโชว์แบบอวัยวะใส่ซึ่งคนจีนอ่ะเขาน่ารักมากเหมือนเดินมาแบบแก๊งมังกรอ่ะแก๊งมังกรหยกอ่ะเดินมาด้านหลังแล้วเหมือนแบบยูมีเรื่องเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือเขาคงคิดว่าเราอะไรคือชาวจีนนึกออกปะแบบเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองมึงมาจากไหนไหหลำหรือมึงมาจากไหนผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะเดินอยู่ข้างหน้าแล้วแบบด้านหลังมาพี่ว่าเอ้ยทำไมมันวิ่งหนีไปวะอ๋อด้านหลังเพียบเลย
แล้วเขาทำไงอ่ะ ทำไม เออ เออ ใช่เหรอ
มาเหมือนแบบกูถือดาบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคปลอดภัยก็ขอบคุณนะขอบคุณคนจีนเพราะมันเป็นกลุ่มคนจีนที่กำลังเดินออกจากโรงแรมพอดี
เฮ้ย อ่า
ตรงตรงข้างหน้าสะพานมันมีโรงแรมพอดีพี่ก็เลยโหนี่เรามันแก๊งหงซิ่งนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นอะกลายเป็นว่าทุกประเทศที่เราเคยอ่านมาว่าต้องระวังก็คือไม่ต้องระวังแล้วไม่มีอะไรเลย ง่ายมากไปง่ายมากอยู่ง่ายมาก
ดูไม่น่าจะเป็นคนที่แบบว่าติดแม่หรือว่าสนิทกับแม่มากนะ
สุดๆทุกวันนี้ยังนอนด้วยกันอยู่เลยนอนห้องเดียวกันพี่จะสี่สิบแล้วนะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าอาบน้ำด้วยกันได้ด้วย
อาบน้ำด้วยกันจนเราคิดว่าเอ้ยเราติดแม่หรือว่าแม่ติดเราวะอะไรเงี้ยพอหลังๆมาเริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่าเออเป็นเราติดแม่
เช่นวันนี้แม่ก็มาคือสนิทกันมาก
มาทุกงานมาทุกเรื่องแล้วเพื่อนพูดทุกคนมึงจะสี่สิบแล้วนะมึงยังแบบมึงติดแม่มึงเป็นลูกแง่ก็ไม่เป็นไรก็มีแต่เขาไงนี่เขาขับรถให้พี่นะ
ใช่ปะเนี่ย
เออพี่ไม่ขับเองแม่ไงพี่กตัญญูไหมล่ะ
อันนี้คือหลอกให้แม่มาขับรถให้ปะเนี่ย
เกิดคนกตัญญูไง
แปลกๆละ
แปลกๆปะ
แล้ววันนี้รถติดด้วย
ใช่เพราะว่าเงินเดือนเราอะที่เราได้อะเราให้เขาหมดไงเราทำงานบ้างดิ
แม่เข้าใจนะคะ
เอองานต้องมาทำไม่ได้นอนเก็บเงินอยู่บ้านมาทำงานบ้าง
อาจจะแปลกๆละ แต่ว่ากลางคืนกลางคืนก็พาแม่ไปด้วยปะ
ไปด้วยต้องไปกลางคืนเนี่ยพาไปไม่ใช่เพราะอะไรเราเมา
ให้แม่ขับ
แม่ขับแล้วทุกครั้งเวลาแม่เจอด่านนี่คุณตำรวจพอเห็นคนแก่ปล่อยผ่าน
เออ
บางทีแม่มีดื่มมานิดนึงด้วยนะ
อันนี้เขารู้หมดแล้ว
บอกเลยคุณไม่รู้ตัวจริงก็คือคนขับจ้าเลย
แล้วตอนอยู่ในบ้านเอมแล้วแม่ไม่นี่หรอแม่ไม่เศร้าหรอ
แม่เศร้าแม่ร้องไห้แต่พี่มีมีตุ๊กตาแบบว่าเขาก็จะแบบเอาตุ๊กตาแบบต่างหน้าลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสามเดือนก็น่าจะทนได้แหละประมาณวีคที่เจ็ดมันเป็นวีควันแม่ก็ได้เจออยู่ได้เจอแต่ว่าถ้าเราอยู่บนเวทีอ่ะในระหว่างที่เราแข่งแต่ละอาทิตย์อ่ะมองไม่เห็นหรอกหาหาหาเขายังไม่เจอเลยอยากเห็นหน้านะว่าเออแม่เป็นไงพ่อเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ๋อ ใช่ไหม ตอนอยู่ในบ้านเราแหกกฎไหมคะ
แหกไหมไม่รู้อะแต่ว่าก็คือเขาไม่ให้นอนพี่ก็นอนอะพี่ก็รู้สึกว่าชีวิตคนเรามันต้องนอนมนุษย์อะ อยู่ในบ้านน่ะมึงไม่ให้กูนอนบ้าเปล่า
เออ
ใช่ป่ะคือด้วยความยี่สิบสี่ชั่วโมงของกล้องอ่ะ
อ่า
มึงก็จะให้กูคุยกันโดยที่เราไม่มีนาฬิกาเราไม่มีนาฬิกาก็ไม่เตือนกูว่าให้ขึ้นนอนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรานอนกี่โมงถูกไหมพอเช้ามาเราก็รู้สึกว่าทำไมวันกูนอนไม่พอวะทำไมเหมือนกูง่วงอยู่ตลอดเวลาเลยวะเราก็ปลุกปลุกด้วยเพลงแบบตื่นเถิดชาวไทยอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องตื่นพอเราไม่ตื่นปุ๊บก็เปิดดังขึ้นช่วงหลังๆอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบอดทนได้เพราะเรารู้สึกว่าเราชินแล้วกับเสียงเนี้ยตะโกนใส่ไมค์เข้ามาตื่นได้แล้วซานิตื่นได้แล้วถึงเวลาก็เลยเหมือนจะแหกกฎเขาทุกอย่างอะไรที่เขาไม่ให้ทำเช่นเสื้อผ้าที่เข้ามาเป็นเสื้อผ้าสปอนเซอร์อย่าตัดนะก็ตัดตัดทำใหม่แขนกุดเอวลอยตัดให้เพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแหกทุกอย่างเขาก็ด่าก็ด่าไปก็ด่าไปจนครบสามเดือนก็ด่าไปเถอะ
อ่ะ มีไหมแบบ
อะไรอยู่ดีก็มีไหม
ที่
อ่ะมีเรื่องอะไร
คือแบบว่าข้างในบ้านที่แบบว่าวีรกรรมหรือว่าแบบบางอย่างที่แบบคนข้างนอกเขาไม่รู้หรือคนดูเขาไม่เห็นอะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆมันก็มีกล้องทุกที่แหละมันก็
มันมีกล้องทุกที่บุ๋มห้อง
มันก็รู้เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ห้องน้ำยังมีกล้องเลยแล้วพี่อ่ะเป็นพวกนิสัยแบบว่าเวลาอาบน้ำอ่ะชอบเป็นคนรักมือรักเท้ามากคือเท้าต้องสะอาดห้ามมีแบบว่าไอ้เศษเศษอะไรอย่างเงี้ยชอบยกเท้าขึ้นมาล้างที่อ่างล้างมือ
อ่ะ
พี่ก็ยกขึ้นมา
มันรักสะอาดจริงปะเนี่ย
รักสะอาดดิคนรักสะอาดอ่ะคือไม่ได้ดู เอ เอฟ นานคือดูตั้งแต่ยุคยุคสองยุคสามยุคพี่ตุ้ยยุคเอ่อยุคพี่ออฟอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่รู้เว้ยว่ากล้องอยู่มุมไหนบ้างตอนที่เข้าไปแรกๆอ่ะห้องน้ำอะไรวะจะมีกล้อง
อ๋อ
ยกขึ้นมาอย่างงี้กางเกงในก็ไม่ใส่เอ้า พอออกจากบ้านปุ๊บเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามึงรู้ไหมตอนที่มึงยกขาขึ้นมาภาพตัดไปสระว่ายน้ำเร็วมากภาพตัดไปสระว่ายน้ำเร็วมาก สวิตช์คงดันไปแต่ตากล้องทุกคนตรงนั้นอโบจะมะช่ำๆกินไหม
หิวไหมคะ นะ
กินไหมล่ะ อ๋อแตะตัวก็ไม่ได้ห้ามแตะ ห้ามแตะตัวด้วย
คุยกันอะคุยกันได้นะ
อันนี้นี่ถามนี่ถามจริงนะนี่คือเทปที่เขาไม่พูดที่สุดปะ
เขินไปหมดไม่รู้เป็นไร
ต้องเป็นไรอะ
เอ้ย
โอ้เป็นไรกัดปากกัดกัดกัดฟันด้วยอ่ะกิน
อ่ะพี่นี้ตักให้พี่บุ๋มดีกว่าอยากให้พี่บุ๋มกินอะไรเป็นให้พี่นี้ตักให้
เขาก็ด่าดิ
หมูยังไม่สุกเลย
เมื่อกี้พี่เห็นหนูใส่
ชาวเน็ตนะ
เห็ดก่อนเลยหนูน่าจะชอบกินเห็ดแน่เลย
เปล่าแฟนหนูชอบกินเห็ดเปล่าแฟนหนูชอบกินเห็ด
อ้าว อ้าวเหรออ้าวได้เดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรทำให้เขาก็เหมือนทำให้
เออมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะจากตอนที่แบบว่าเคยอยู่ที่แบบใน
เอ อ
เอ เอฟ ในบ้านอะไรเงี้ยแล้วพอออกมา
หน้าไงหน้าไง หน้าเยอะสุดเลยคนเห็นเยอะสุดเลย ของหนูค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ มันจะร้อนเด้อ
พูน พูนไป
จ้างร้อยเล่นล้าน
จริงเพราะว่าเราทุ่มเต็มที่อย่างบางงานอ่ะที่เรารู้สึกว่าสมมติเขาให้เราดื่มอย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่นมุกไปคุยไปคุยกับเขาเยอะๆเว้ยแต่ว่าจิตใต้สำนึกเราอ่ะมันเหมือนว่าเอ้ยกูยังไม่ได้ร้องเพลงให้เขาเลยพี่ก็ล่อไปชั่วโมงครึ่งผู้จัดการไล่ก็ไม่ลง
อ่า
เพราะเรารู้สึกว่าฝนกูยังไม่ร้องเพลงกูยังไม่ร้องเพลงให้เขาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมึงลงได้เลยอีกมึงลงได้แล้วกูยังไม่ร้องเพลงล่อไปชั่วโมงครึ่งลูกค้าชอบนะตอนนั้นไม่รู้ว่าร้องเพลงอะไรไปบ้างแล้วหันถามคอรัสคอรัสบอกเพลงนี้ร้องไปแล้วแล้วอะ
หรือเราเมาตอนนั้น
แต่ว่าจ้างร้อยเล่นล้านจริงๆเขาอยากได้อะไรแค่บอกขอให้บอก
อืม
ทำให้ได้หมด
คืนนึงเหมือนได้ทิปเยอะสุดเท่าไหร่พี่นี้ที่แบบเคยได้อะ
แสนเนาะ อืมแต่ว่าแบ่งนะไม่ใช่ว่าเข้าพี่คนเดียวนะ
งานเดียวคืนเดียว
แบ่งยังไงคะหัวเหรอ
คืนเดียวก็แบ่งอย่างเช่นบางทีมันอาจจะรวมกับเอ่อเงินค่าจ้างเพิ่ม
อ๋อ
อ่าแบบถ้าเราสนุกอะเราเป็นพวกแบบสนุกอยู่แล้วเราอ่ะยื่นทิปให้พี่นี้ร้องอีกสักสองเพลงได้ไหมอีกสักสามเพลงได้ไหมเราก็คิดซะว่ามันเป็นมันเป็นทิปที่เขาจะให้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบ่งกับวงก็เป็นก็แสนนะแสนต้องมีเออมีค่ะเออ
อ๋อ มีไหมที่อยากทำอย่างอื่นเพิ่มอีกไหม
ไม่มีแล้ว
พอแล้วแค่นี้
หมดเวลาแล้วแต่ในอนาคตพี่ไม่รู้นะแต่แต่ณวันนี้พี่รู้สึกว่าอยู่ตัวแล้วก็ยังไม่ได้แบบอยากทำอะไรเพิ่มที่มันจะดูเหนื่อยไปกว่านี้แล้วอะเอออันนี้พี่ว่าสุดสุดของพี่แหละ
อืม มีไหมเวลาทำแบบร้องเพลงกลางคืนอะไรเงี้ยเจอแบบเหตุการณ์พีคๆคนแบบแปลกๆนะ
เจอเยอะแต่ว่าไม่แปลกเท่าพี่นะพี่ว่าแต่ว่าไม่แปลกเท่าพี่นะพี่ว่าสมมติพอเขาแปลกมาพี่ก็แปลกกลับเงี้ยมึงตีลังกากูก็ตีลังกาอย่างเงี้ยหรือแบบเขาอยากโชว์แบบอะไรอย่างเงี้ยลูกๆหลานๆ แอล จี บี ที เราอยากโชว์ก็ให้เขาขึ้นมาโชว์พอเขาโชว์เสร็จเขาก็จะแบบว่าพี่นี้ทำบ้างสิพี่นี้ทำบ้างสิอะไรเงี้ยแล้วเราก็พวกบ้ายุเราก็ทำเพราะฉะนั้นอะไรที่มันพีคๆเนี่ยพี่ว่าไม่ค่อยยกเว้นแบบสมมติว่าร้องเพลงอยู่แล้วแล้วเจอลูกค้าที่เมามากๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงคุยกับเราไม่จบอะดึงคุยดึงคุยเดี๋ยวก็
อืม
อ๋อจะอ๋อลืมลืมว่าจับไม่ได้เขาพอเขามาจับเราเขาก็แบบงูเนี่ยแต่เขาพูดไม่รู้เรื่องแบบด้วยดนตรีเราก็มันมันก็ดังคุยคุยคุยเราก็จะแบบทักเราพี่ add ไลน์ไหม add ไลน์ไหมพิมพ์มาแล้วคุณรู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเออเราแบบเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรือเขาพูดไม่รู้เรื่องเพื่อนเขาก็จะมาดึงออกไปแล้วเพราะฉะนั้นเหตุการณ์
เออ
peak ๆอ่ะไม่ค่อยมีเพราะพี่เคลียร์ได้หมด
แม่ character เหมือนเราไหมจริงๆแล้วอะหรือว่าเรียบร้อย
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยชอบทำตัวเรียบร้อย ชอบซ่อนชอบแบบว่า
ซ่อนยังไง
เยอะสมมติแบบเจอผมสวัสดีค่ะลูกโอ้ยแต่ถ้ากลับบ้านเอ้ยลูกไว้แข่งยังไงวะฮะเอ้ยลูกไว้แข่งยังไงวะฮะ
อ่า
feel นั้นคนเรามันต้องได้มาจากแม่จากพ่อเดี๋ยวมันต้องได้
แม่ character เข้ามาคือ
เรียบร้อยใช่ใช่
แล้วก็ไป
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
แบบเออ
คือเขาก็เป็นเป็นผู้หญิงซ่าหนึ่งคนเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าพอเขาอยู่ในมาดของแม่แล้วอะ
เออ อ่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องทำตัวให้เขาน่าเคารพนับถือแต่จริงๆอะถ้าเกิดแม่พี่เมาไม่ใช่คนน่าเคารพนับถืออะไรเลยนะพูดเก่งแล้วก็เต้นนอนที่พื้นนอนพื้นมาแล้ว
อ๋อ เต้น นอนพื้น
นี่คนนี้มันนอนพื้นมาแล้วกินไวน์ไปสามขวดนั่งกินกับคุณปออนนบกระดกกระจึกกึกกึกเราก็หูแม่กินไวมากเลยพอถึงโรงแรมไปเล่นงานที่เขาใหญ่นอนอยู่หน้าอยู่หน้าห้องพักบอกเนี่ยอีกก้าวหนึ่งถึงถึงเตียงแล้วไม่นอนเลยนอนเลย แล้วพี่ก็แบบเขาได้มาจากใครนะเนี่ย พอวันที่เพื่อนถ่ายรูปเราอืมจากกูนี่แหละอืมจากกูนี่แหละ คล้าย
เราก็นอนเหมือนกัน
นอนเหมือนกันตรงไหนก็นอนแต่อาบน้ำนะเป็นคนเมาแล้วอาบน้ำตลอดนะ
อ่า
พี่เนี่ยเป็นโรคจิตมากเมาแล้วสระผมต้องสระผมต้องสะอาด
อ่ะและต้องยกเท้าขึ้นมาล้าง
ใช่ทำทุกอย่างสะอาดหมดผู้จัดการนี่เห็นเลยบอกว่ามึงเมาขนาดนี้มึงยังสระผมมึงเป็นบ้าปะเนี่ย
เออ
ตื่นเช้าขึ้นมานะก็คือจำไม่ได้ว่ากูสระผมไหมแล้วไม่กล้าถามเขากลัวฟอร์มตก ไม่กล้า ไม่กล้าแต่กินอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
ตามองตาด้วยว่าใจตรงกัน ใจตรง
ไม่ค่ะเออ
ไม่อยากทำงานแล้วอ่ะไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ
แล้วพี่อ่ะเป็นคนสระผมทุกวันเวลาดมอ่ะก็ดมไม่ออกเพราะมันยังหอมอยู่
อ่า
พอดมปุ๊บ สระไปหรือยังวะอะไรเงี้ยไม่เอากูสระดีกว่าสระแล้วเดินออกไปผู้จัดการถามว่าอ้าวสระผมอีกแล้วเหรอมันโดนน้ำแปลว่าเมื่อคืนกูสระแล้วแต่กูกลัวฟอร์มตกแล้วกูจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่เป็นอย่างนั้นทุกครั้งคือยังไงก็ต้องอาบน้ำสระผม
อ่า มีแบบเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกว่าแบบเออมันมันเศร้าไหมในชีวิตแบบ
ส่วนใหญ่ในชีวิตพี่อะที่ไอเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องความตายมากกว่าแต่เรื่องความตายเป็นเรื่องที่พี่มักจะจำแล้วไม่ค่อยลืมเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วเป็นเรื่องของแฟนคลับที่เสียเนี่ยแฟนคลับคนนี้เขาชื่อพี่เจี๊ยบคือเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมาตลอดเลยและเขาอะเป็นเหมือนเป็นเหมือนกำลังแรงใจที่ดีเวลาที่พี่ออกไปอีเวนต์ออกไปงานต่างๆก็จะเห็นเขาเขาเป็นคนแบบอ้วนๆเนอะแล้วเขาก็จะวิ่งแบบสมมติพี่บอกว่าอุ้ยหิวน้ำจังเลยพี่เจี๊ยบเขาจะเป็นคนแรกที่วิ่งไปหรือไม่ต้องเรียกพี่เจี๊ยบก็ได้หนูหิวน้ำจังเลยตรงตรงนี้มีร้านหนูรอแป๊บหนึ่งแล้ววิ่งไปเลย
อือหือ อืม
โดยที่ร่างกายของเขาเนี่ยเขาก็มีโรคมีอะไรที่มันเยอะมาก แต่เราอะไม่เคยไปนั่งสังเกตเลยว่าเฮ้ย เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยแสดงออกให้เราเห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรจนวันที่เขาเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการหน้ามืดแล้วก็น็อกไปเลยเป็นลมเป็นแบบน็อกไปแล้วก็ที่บ้านเขาเอาไปส่งโรงพยาบาลพี่ก็คิดว่าเขาจะหายเพราะพี่ยังโทรคุยกับเขาอยู่ว่าเอ้ยพี่เจี๊ยบแบบโอเคเปล่าหนูพี่อยากไปดูคอนเสิร์ตหนูจังเลยแบบเนี้ยเดี๋ยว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 อันเนี้ยก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วพี่คุยกับเขาวันนั้นหลังจากนั้นอีกสองวันเขาเสียเลยคือพี่งงเลยแบบแบบตั้งตัวไม่ทันคือณทุกวันนี้พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาเขาเสียเพราะว่าพี่แค่รู้สึกว่าเขาไม่มาในใจคิดนะว่าเขาไม่มาแล้วก็ไม่อยากจะรับความเป็นจริงว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วเพราะภาพเขามันชัดมากชัดจนพี่รู้สึกแค่ว่าเขาไม่อยู่แต่วันที่พี่รู้เลยว่า
อืม อืม
สุดมากคือพี่เข้าบ้านไม่ได้คือคือพอรู้ข่าวเขาเนี่ยพอแฟนคลับผู้ใหญ่โทรมาคือคือป้าติ๊กเนี่ยโทรมาว่าหนูพี่เจี๊ยบเสียแล้วเพราะคือเขาจะสนิทกันสองคนพี่แบบเข้าบ้านไม่ได้แล้วแม่ก็งงแม่ก็เดินออกมาเพราะแม่ยังไม่รู้แม่ก็เอาลูกเป็นอะไรทำไมไม่เข้าบ้านคือพี่นั่งอยู่หน้าบ้านเกือบเกือบชั่วโมงอะร้องไห้ร้องร้องร้องคือพอบอกแม่ปุ๊บก็ร้องไห้ด้วยกันจะบอกทุกคนว่ายังมีกันอยู่อะบอกซะ รักไหมไม่รู้เลยว่า ขับรถออกไปตายป่ะไม่รู้เลยว่าอยู่ดีเส้นเลือดในสมองแตกป่ะไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยอยู่ด้วยความไม่รู้เลยทุกวันนี้อยู่ด้วยความไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วรีบทำ
เขาเป็นแฟนคลับมานานไหมคะ
นานมากเลยค่ะนานมากตั้งแต่พี่ เอ เอฟ เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเราอยู่กันมาแบบจนเป็นครอบครัวแล้วอะด่ากันงอนกันหายไปจากกันกลับมาหัวเราะกันร้องไห้ด้วยกัน คือมัน มันมันก็สุดนะสำหรับพี่
อืม
ดูเศร้าอะตอบตกใจ จะร้องเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เออ
เวลาเหนื่อยเวลาท้อมีวิธีฮีลใจอะไรไหมคะหรือว่าไปมองคนที่แบบเขารักเราหรืออะไรเงี้ยที่ทำให้เรากลับมาสดใสได้อะ
อืม พี่เคยพูดคำนี้หลายครั้งมากเลยบอกตัวเองว่าเหนื่อยนอนก็หายคุณนอนคืนนี้คุณก็หายแล้ว
ไม่หาย
ไม่ไม่หายหรอคะ
หายก็ได้
เออคือเราลองถามตัวเองก่อนว่าเราเหนื่อยอะไรถ้าเหนื่อยกายนอนก็หายเหนื่อยใจแก้ให้ตรงจุด
อ่า ความสุขของเราอะคะของคนที่ชื่อ
ได้มาอยู่กับหนูค่ะ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่น
ยังไม่ได้แตะเลย <laughs> ความสุขของพี่เหรอคือคือการได้ทำงานนะการได้ทำงานการได้นอนหลับกินอิ่มกินสิ่งที่ชอบได้ดูแลคนที่บ้านแบบแบบครบสมบูรณ์โดยที่ไม่ลำบากแล้วเพราะพี่อ่ะชีวิตตั้งแต่เด็กคือมันลำบากมาก่อนแบบแบบร่วมหัวจมท้ายพ่อแม่มาเดี๋ยวล้มลุกคลุกคลานบ้างแบบแบบเจอปัญหาธุรกิจเจออะไรอย่างเงี้ยพอนะวันนี้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยกินอิ่มนอนหลับช็อปสิ่งที่อยากช็อปได้ทำสิ่งที่อยากทำได้พี่ว่าก็ก็โคตร happy แล้วนะมันมันคือความสุขของพี่แล้วณวันนี้คนถามว่ามีความสุขยังมีโคตรโคตรมีโคตรโคตรเลยเพราะว่าเพื่อนรอบข้างดีหมดเลยเงินทองก็มีนี่หว่า งานก็มีนี่หว่าทุกอย่างมีหมดอะแล้วถามหาอะไรอีกในชีวิตก็คงก็คงไม่มีอะไรให้ถามหาแล้วอืม
อืม มีวางแผนไหมว่าอีกห้าปีสิบปีเราจะแบบยังจะร้องเพลงยังจะรับงานหรือว่าอยากจะเกษียณตัวเอง
โอเค โอเคคำว่าเกษียณสำหรับพี่ไม่น่ามีเกิดขึ้นเพราะพี่เป็นคนชอบทำงานใช่ไหมแต่ใน
ไม่มี อ่ะ
ห้าถึงสิบ ปีที่จะเกิดขึ้นพี่ขอเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพแล้วกัน
ยังไง
แบบเด็กมันยังว่ายอยู่อะ <laughs> แบบเออแบบวางตัวให้มันอยู่ในในในมุมที่แบบว่าเราต้องเป็นตัวอย่างคือคือจะพูดอย่างเงี้ยมันดูดัดจริตใช่ป่ะแต่ว่าสำหรับพี่พี่ว่ามันไม่ดัดจริตคือมึงเป็นคนดีแบบไหนมึงก็เป็นคนดีแบบนั้นแหละเด็กที่เขาขึ้นมาใหม่อะเขาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆวันหนึ่งจะมีคนขึ้นมาแทนพี่ character เดียวกับพี่แบบพี่เลยเป็นสิบสิบคนเป็นร้อยร้อยคนใน
อือหือ
ห้าถึงสิบ ปีนี้สิ่งที่หวังไว้อย่างเดียวคือขอให้พ่อกับแม่แบบแข็งแรง แล้วก็ไปเที่ยวกับเราได้ทุกที่ชีวิตก็มีแค่นี้เลยนอกนั้นของของตัวพี่เองพี่ว่าพี่อยู่ตัวโคตรๆแล้วค่ะ
มัน happy อยู่แล้วใช่ไหม
อืม happy แล้ว happy แล้วใช่
เมาเพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนสนิทรอบที่แล้ว
ค่ะ
พี่โอ๊ตปราโมท
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
<laughs> ที่แบบด่ากันได้ว่าเนี่ยเพราะเป็นคนดีนะเพราะเพราะว่ารักกันมากเออไม่งั้นก็คงไม่ยอมให้มานั่งด่ากันหรอกเป็นเพื่อนที่ดีกับในคราวเดียวกัน
อ่า อ่า
แล้วจริงไหมที่พี่โอ๊ตซื้อกระเป๋าให้ทุกปีเลย
จริงๆได้ปีนี้จะขออยู่เพราะว่ากูทำงานให้มึงหนักมากนะปีนี้นะมึงทำกี่อย่างก็ไม่รู้เป็นร้อยเป็นพันอย่างแล้วก็ต้องให้แต่
<laughs> ฟังไว้นะคะ
แต่แต่เราอ่ะไม่ได้ไปขอนะคือมันเกิดจากว่าทุกครั้งอ่ะเป็นมันอยากให้เอง
อ่า
คือเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาแบบแบบทำงานกับเราอ่ะเราแล้วเขาเขาเป็นคนให้อะไรคนทำงานอยู่แล้วคือเลคงเลขาเขาหรืออะไรเขาจะเป็นคนให้คนทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาให้เราเนี่ยก็คือเป็นจากจากใจเขาเองที่เขาอยากจะอยากจะให้
อ๋อ อันนี้ไม่ถามได้ปะ
ได้ถามถามเถอะ
เออเห็นคิวการแล้วเขินเลย
โอเคอยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่ชื่อแก้มบุ๋มโอเคเป็นคนสวยแล้วก็ เป็นคนสวยเป็นคนน่ารักหนูเป็นคนน่ารักอันนี้อันนี้พูดใน
อยู่ไม่ได้
part จริงจังเลยนะคือรู้ว่าเขาเจอแบบดราม่าหลายเรื่องแบบแบบเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็เจออันนี้เดี๋ยวก็เจอคนว่านี้เดี๋ยวก็เจอคนด่านี้พี่อ่ะเป็นเป็นคนที่ต้องอ่านข่าวแล้วก็อยู่กับกับวงการข่าวเหมือนกันเนี้ยเราก็เห็นข่าวเขามาเยอะมากแต่พี่จะบอกว่าเป็นตัวเองเถอะดีที่สุดต่อให้จะมีคำอะไรที่มันแบบคอมเมนต์หรือหรือคำอะไรที่มันแรงๆหรืออะไรที่ด่าๆเนี่ยถ้าหนูมองว่าสิ่งนี้เป็นตัวเองแล้วแล้วหนูทำแล้วมันดีที่สุดแล้วอะ ทำไปเถอะเพราะว่าพี่ยังอยากเห็นแก้มบุ๋มคนที่สดใสเหมือนเดิมไม่ใช่คนที่ต้องลดตัวเองไปเพื่อ ไปเพื่อสิ่งที่คนต้องการแล้วชีวิตหนูจะมีความสุขไปในแบบ ตลอดไปแบบยาวๆยิ้มแบบนี้ไปตลอดนะคะ
จะบ้า
<laughs> เออ
ทำงานต่อไม่ได้ต้องไปนั่งคิดเพิ่มก่อน
<laughs>
อ้าวฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยโอ้ยน้ำตาคลอเหรอคะ
โอ้เขินเลยอ่ะ
<laughs> ก็ฝากผลงานนะคะก็มีจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นนะคะทำกับคุณโอ๊ตนะคะแล้วก็มีมีเอ่อซานิเบาได้เบามีรายการปากต่อปากมีรายการเสพสมบะมิสมสตอรี่นะคะอันนี้ทาง YouTube นะคะก็ฝากดูด้วยส่วนถ้าเป็นทางทีวีก็รายการ
อืม
Sound Check ช่องวันสามสิบเอ็ดเอ่อจะมีทุกวันอังคารเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งอันเนี้ยเปิดมาก็จะเจอส่วนรายการทัวร์มาลงก็ช่วงประมาณห้าโมงสิบห้านะคะทางโมโนเป็นแบบรายการอ่านข่าวก็จะอ่านเอาทางจริงจังหน่อย <laughs> จากการก็จะ ข่าวการเมืองอะไรนะ
เราทำได้จริงๆใช่ไหม เราทำได้จริงๆใช่ไหม
เราทำได้จริงเราเป็นกลางอยู่แล้ว
โอเคโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ซานินะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกอดกันสักทีไหม
ขอนะ
เออเออ
ทำอะไรอะอายเขาตัวเองอะบ้า ยายายา เขินเขินมองอะไรนะ
เขินอะ ฝากติดตามรายการด้วยนะคะเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดนะคะรอบหน้าเป็นใครไม่รู้แต่รอบนี้ฟินก่อน
ฝากติดตามรายการ
ที่ช่อง Facebook นะคะแล้วก็ YouTube WE DO นะจ๊ะ
เอาความรู้สึกก่อนวันนี้เชิญพี่นี้มารู้สึกไงบ้าง
ก็เขินนะทำตัวไม่ถูกอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะได้มานะเพราะว่าเขาเพิ่งแชร์ไป เมื่อเมื่อเมื่อสองสามสองอาทิตย์ใช่ไหม่เออเออเพิ่งออนพี่โอ๊ตไปก็เลยก็
ใช เพิ่งอ่อนพี่โอ๊ตไป
เขิน
เลยไปได้ดูอยู่
ไม่กล้าดูเทปพี่โอ๊ตด้วยซ้ำไม่รู้ตัวเองพูดอะไรออกไปบ้าง
แต่หม้อนี้ใครกินคะ
ทีมงานค่ะ
อ๋อหนูทำให้ทีมงานเหรอคะ